เบื้องหลัง
มาแล้วปะเนี่ย
มาสมาอยู่วะเนี่ย
เนี่ย
<laughs> นี่ว่า ยอดไปที่เราชอบกันยอด
เนาะตอนนี้ไงโปเลอร์ชีปูมันเนาะ ไปแล ถ่าย MV เนาะ แล้วปกมาแต่สวิ MV มันเนาะ พระเอก MV ก็แล้วล่ะ ตากล้อง มาติดตามเนาะมาใส่เลยเนาะ
ถ่ายนอนก่อนนอนนอน คือ
ผู้ช่วยผู้ช่วย
ตอนนี้มี
พระเอกมีนอนเลยนะ
มามีอ่ะมีหลัง
เบื้องหลังเลย
แต่งหน้าใช่อะไร
ช่างแต่งหน้าด้วยนะ
แต่งหน้าช่างแต่งหน้าดูอะไร ก็แล้วกัน อุปกรณ์แต่งหน้า โอ้สวยล่ะนะ
บ้า มาแล้ว
มาเนี่ย
มาเลย มาเลย
ขาวมีเยอะ
มาหน่อยดิ
เสียทุกอย่างให้เธอแล้วเด้อ
เบื้องหลังการถ่ายทำ แต่ว่าก็มาแสดงกว่าปัญญาดูอันเดียว
โอเค
มาแล้วได้สิ ไอ้น้องมาได้ไปแล้วสอนได้ไป มันก็จะป้อนนี่ว่ะบาเริ่มอุเบเชดิ พระเอก พระเอก สิเปโอยเลย บาเริ่มอุเบเชดิพระเอกเถอะ เบื้องหลัง เบื้องหลัง ตากล้อง ทีมงานคุณภาพนะคะ จะน่าบักเลย จะน่านั่น พระอีฮาเลย เบื้องหลัง พระ MV ให้เราดูเราก็เบะได้ไหม เบื้องหลัง เบื้องหลัง อ๋อ แล้วชุดเคลียร์เหรอ เบื้องหลัง เบื้องหลังครับ เบื้องหลัง มาฉาก ชิปูวิลเลียมเนาะ แค่วางแผนแค่มาแล้ว แค่มาฉาก
ကစဝလ
คือบุยซ้ำ
ถ้ามีเดินถือตัวใช่
ก็แต่ถ่ายวีนี่มันเนาะ โอ้ นี่แค่มาได้ฉากนี้ มา กันนัดละสมันเนาะ
จะมาสวยโชว์เลยคาลา
แต่ละสักมาได้เลยแล้วเนาะ ถ่ายไปตื้อมาหาลอ ในช้างหรือมาหาลอ
นี่ วีน้องรอเลย บอเลย
Perfect จะละ
ฉากเริ่มมาหาลอลอเนาะ เบื้องหลังไป เชกา เชกามาลอกันหน่อย นี่ ตมอสมีกะ ตมอสมีพาโดน จะนั่นน่ะ
ကဲ ခဲန့ၣ်ဒုး ဝံထီၣ်တမတီၤလံနီၤ, အိၣ်ဘှံးအိၣ်သါလံ. ကဲ ကဲ အူကလံၤအဆၢကတီၢ်လံမး ခဲန့ၣ် လၢ MV ခီဒုး ဝံၤလီၤ. นี่เนาะ တဘျုး တဘျုး တဘျုး။
နၤလၢအဂ့ၤကိးနီၢ်ဂၤဒဲး။
အံၤ ကဲ တနံၤညါအံၤ ပဆိကမိၣ်လၢ ပကတီၤဖး ပက music video ဒီးကဝံၤယဲလီၤ. တၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်ကိးနီၢ်ဂၤဒဲးနီၤ. ကမံၤဟူသၣ်ဖျါထီၣ်ခဲန့ၣ်လီၤ နခွါယၤ မံၤဟူသၣ်ဖျါကိးဂၤ กดติดตาม กด Subscribe ในต้นตะไคร้นั่นแหละ
Subscribe อยู่เนาะ
อินกว่า
กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะ
แต่สวีทเปลือแก้วซะเลยมีแต่บอกระยอนกว่า บะฮู้บะแก
โอ้ ตายแล้ว
အံၤ ပမၤတၢ်လၢထဲ တၢ်စံးအိၣ်ဒီးပှၤလီၤ မၤထဲဒ်လီၤ. တၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်နီၤ. โอ้ ฉากนี้